วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณหญิงปัทมา ลีสวัสดิ์ตระกูล หรือ ไอ โอ ซี Member เผยถึงการประชุมครั้งล่าสุดของ ไอ โอ ซี เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในประเด็นสหพันธ์มวยไทยสากลนานาชาติ หรือ ไอ บี เอ ที่ ไอ โอ ซี ได้รับรองเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และการวางแผนแนวทางในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้ทาง ไอบา ปฏิบัติตาม และยังมีการสรุปในเรื่องการเงินของ ไอบา และเรื่องความโปร่งใสในการแข่งขันที่เห็นได้ชัดว่าไม่มีการยึดถือกระบวนการตัดสินใจและการให้คะแนนการแข่งขัน ทั้งนี้การประชุมได้มีการลงมติว่าให้ขับ ไอ บี เอ ออกจากความเป็นองค์กรกีฬาโลกนั้น ปรากฏว่ามีผู้ออกเสียงถึง หกสิบเก้า เสียง จากผู้มีสิทธิ์ออกเสียงจำนวน เจ็ดสิบ เสียงที่โหวตสนับสนุน โดย ไอ โอ ซี มีข้อแนะนำดังนี้ หนึ่ง ไอ โอ ซี ถอดการรับรอง ไอ บี เอ สอง ไอ บี เอ ไม่มีส่วนร่วมในโอลิมปิก สองพันยี่สิบแปด สาม มวยในโอลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี่ จะยังคงมีการแข่งขัน โดยที่ผู้จัดคือคณะกรรมการจัดการแข่งขันโอลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี่ ในรูปแบบคณะทำงานอิสระ